สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน2รถสวยนะครับผมวันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดเล็กยี่ห้อ KOMATSU PC38UU-2 นะครับผมตัวนี้ก็ เป็น sizing ที่ 3.8 ตันนะครับผมตัวนี้กระทัดรัดและการใช้งานบอกได้เลยว่าให้ความคล่องตัวการใช้งานในที่แคบสูงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ ทันสมัยเลยทีเดียวเป็นดีไซน์รุ่นใหม่นะครับ ก็คือท้ายสั้นตูดกลมนะครับ เวลาหมุนตัวก็จะไม่โดนสิ่งกีดขวางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขนย้ายก็ขนย้ายค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มาเป็น Offset Boom นะครับ บูมของเขามีความสามารถพิเศษคือสามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ ก็เป็นหนึ่ง option ที่มีเพิ่มเติมมาในรถขุดคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุด สามารถสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาได้ ใช้งานเกี่ยวกับวางท่อระบายน้ำ ก็ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ดีเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องขยับตัว track หรือตัวเดินรถนั่นเองนะครับผม มาดู สภาพรถคันนี้กันเลยนะครับ สีเป็นสีเหลืองนะครับ ตัดกับสีดำแซมๆเพียงเล็กน้อยนะครับ boom arm คันนี้สวยนะครับ boom arm ยาวสามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับ มีลาย piping มาให้ด้วย ก็เป็นอีกหนึ่ง option ที่ติดมาในรถคันนี้ สามารถต่อหัวกระแทกต่อหัวสว่านเจาะดินได้เลย ก็เป็น option เพิ่มเติมมา boom arm เขาเป็นสีเหลืองทั้งอันนะครับผมมีโลโก้คำว่า KOMATSU ติดทั้งทางด้านซ้ายและทางด้านขวา มีบุ้งกีฟันสีซีก บุ้งกีสีดำ ถัดมาเรามาดูที่ body ดีไซน์ทรงกลมนะครับ ท้ายตัดด้วยสีดำนะครับผมมีโลโก้คำว่า PC 38UU ติดทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของตัวรถนั่นเอง control ตัวนี้จะอยู่ทางด้านหน้านะครับ เป็น control น้ำมันนะครับ ซึ่งการขับก็ขับนิ่มเลยทีเดียว ไม่รู้สึกหนักมือ เลยนะครับ คันเร่งและตัวบังคับผานดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ตัวนี้มาในรูปแบบหลังคานะครับ หลังคาก็เป็นสีเหลืองนะครับผม ถัดมาเรามาดูที่เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆของเขาเลย KOMATSU 3 สูบนะครับผม ด้านสภาพโดยรวมทางด้านขวาก็สวยเลยทีเดียว ช่วงล่างคันนี้มาพร้อมกับช่วงล่างโซ่แท็กยางนะครับ การใช้งานบนถนนได้ดีเลยทีเดียวนะครับทำให้พื้นถนนไม่ชำรุดเสียหาย และใบมีดของเขา จะเห็นได้เลยว่าเป็นขนาดค่อนข้างใหญ่ทำให้การดัน ได้ค่อนข้างดีขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 3.8 ตันอยู่ และดีไซน์ทันสมัย ให้การใช้งานที่คล่องตัวรวดเร็วว่องไว คันนี้ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับผมสำหรับรูปภาพเพิ่มเติมเราแปะไว้ให้ดูที่ท้ายคลิปนี้นะครับ คันนี้ KOMATSU PC 38UU-2 ล้าน2รถสวยเสนอขายอยู่ที่ 339,000 บาท 339,000 บาท ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาจับจองสินค้าด่วนได้เลยนะครับผม 061-696-0160 061-696-0160 ร้าน2รถสวยเราเปิดให้บริการทุกวันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมฝ่ายขายก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายลูกค้าท่านใดที่ดูวิดีโอคลิปนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ